โอเค go back go back go back.
Oh my gosh.
พี่เบิร์ดครับ24 นี้
วีนาอยู่ไหนอะ อยู่หลังขวาเหรออุ้ยเธอฉันอยู่ฝั่งนี้อะขวาไปไม่ได้ ต้องให้ไปตรงกลาง
ตอนนี้มี
Venezuela, te amo.
อืม
Está divina. Ella grita corona. Ella grita corona. Ella grita corona, ¿verdad? Ella grita corona. Venezuela, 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 Venezuela.
โอ้นี่ไงวีนา
México, ¿dónde está?
ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ วายพี่นาไทยแลนด์
วีนา
วีนา
มง แล้วชุดเล่นไฟมาก ชุด GL เล่นไฟแบบ
ไม่อยากเชื่อว่า GL จะทำแบบนี้อ่ะ
สวยมากอ่ะ สวยมากอวย GL ค่ะ สวยมากเลยอ่ะเธอดูดิ โหวีนาโบกมือสนั่นหวั่นไหวไม่ตะวันมามาก โอ้โห สวยจังเลยอ่ะ สวยมากวีนาลูกมงแล้วค่ะฉันบอกเลยว่ามง เดี๋ยวแพลนก็คือรอบๆจะดูใครเอาวีนาลงบ้างไม่มี วีนาทำดีมากเธอมง เธอดูยืนดิยืนเหมือนคนมงแล้วอะ ยืนเหมือนคนมงแล้วอะเธอ น่ะ มงแล้ว มงแล้วเธอมงแล้ว วีนามง ถ้าวีนาไม่มงพี่จะเอาปี๊บมาคุมหัวเลยค่ะกูบอกเลย ถ้าวีนาไม่มงพี่จะเอาถุงดำ มาคุมหัวค่ะมง เธอดูสิ สะใจชิบหายเลย ตอนชุดว่ายน้ำใจหายอยู่พูดตรงๆใจกูแป้วเวอร์ ในรอบด่าฉันสุดฤทธิ์แล้วว่าฉันใจแป้วคือฉันไม่ชอบท่าหมุนฉันบอกเลยแต่พอชุดลาตีปิดจบหมดเลยค่ะโคลอมเบียพลาดลาตีหมองอยู่ ปินก็ดีขึ้นนะแต่ว่ายังไม่เท่าไทย โคลอมเบียลาตีแอบหมอง แอบหมองพูดตรงๆต่อให้เป็นลูกสาวก็ต้องพูดตรงๆว่าหมองอยู่ วีนากิน ก็พูดตรงๆ เวียดนามชุดอะไรก็ไม่รู้ สะอวยก็อวยไม่ค่อยจะขึ้นละ โกลอมเหมือนเครียด แต่ตอนว่ายน้ำ เธอฉันขอร้องเรื่องหนึ่งฉันขอร้อง10,000 กว่าคน 11,000 คน บอกวีนาไม่ต้องทำท่าแปลกๆว่ายน้ำแล้วได้ไหม เดินสวยๆไปเอามงเลยได้ปะฉันขอร้อง
สวยมาก ไทยแลนด์ว้ายสวยมากลูกสาวแม่จึ้งมากเลยอ่ะ วีนาไทยแลนด์ ฉันถ่ายคลิปให้เธอดูสิจึงๆมากเลยอ่ะไทยแลนด์ โอ้ happy
Happy.
เย้อุ้ยวีนาจึ้งมากเลยอ่ะ ไอ้
Venezuela, Venezuela, Venezuela.
ไทยแลนด์โอ้โหโดดเด่นมากเลยอ่ะ ยืนเด่นเวอร์ไทยแลนด์ ยืนเด่นมากเลยอ่ะ ไทยแลนด์
Thailand!
เออ
Thailand!
ว้ายสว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 ยค่ะ ยืนโดดเด่นมากเลย ยืนโดดเด่นมากเลยค่ะ
วีนาไทยแลนด์
เออ ยืนเด่น
วีนาไทยแลนด์
ยืน
วีนาไทยแลนด์
ไอ้ วีนาไทยแล
วีนาไทยแลนด์
นด์ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์
ไทยแลนด์
เออไทยแลนด์ ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์
ไทยแล
ไทยแลนด์
นด์
จึ้งมากอ่ะ ทุกคนขอสติกเกอร์ให้น้องอโหลหน่อยขอสติกเกอร์หน่อยค่ะขอกำลังใจอุดเดินดันดุนข้างหลังดุนค่ะข้างหลังดุนหนูมาแล้ว ว้าย ข้างหลังดุนน้องอโหลแล้ว ไม่ได้ค่ะเราต้องยึดป้อมเราอะไรอีป้าอีป้าไปไหน ป้าทำอะไรป้าป้าอย่าเพิ่งดัน
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ โอ้ยสวยอ่ะเฮ้
ไทยแลนด์
วีนาวีนากินรอบวงมากเลยอ่ะ
วีนา
วีนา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 
วีนา
วีนาวีนาวีนาอ้าย
ไทยแลนด์
อ้ายสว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 ยอ้ายอ้าย
วีนาสวยมาก
อ้า
วีนาสวยมาก
สวยมากค่ะ อุ้ยเธอจึ้งมุมฉันจึ้งมากเลยค่ะใกล้ใกล้ใกล้มากเลยอ่ะ ดุน
วีนาสวย
อุ้ยดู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 ท่ายืนชีค่ะ โลท่ายืนท่ายืนท่ายืน
วีนาสวยมาก
ว้ายวีนา
สวย
วีนาโล วีนาจึ้งมากเลยแม่
วีนาไทยแลนด์
ไทยแลนด์ไทยแลนด์วีนาสวยมากไทยแลนด์โอ้ได้สวยสวยสวยโอ้ โอ้สวยมากเลยอ่ะ
วีนา
วายจึงโอ้ยไอ้คอบ้านแล้วโอ้ยสวยมากว้ายสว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 ยมากเลยอ่ะ เฮ้ยโจแล้วลูกสาวสวยมากเลยอ่ะวันเนี้ย แล้วกล้องไลท์ทำไมไม่ชัดเธอสวยมากเลยอ่ะ ไอ้ ตาเนื้อสวยมากโอ้โห สวยจึ้งสวยจึ้งเลยอ่ะ เออ จึ้งติดจึ้งใจมากเลยค่ะ ตอนนี้ ยาแค่เจ็บคอต้องเข้าค่ะตอนนี้นะคะ วีนาลูกประชันลูกประชันวีนา
วีนา
วีนา
ไทยแลนด์
วีนาประชันเลยลูกหันมาวีนาวีนา วีนา วีนา
วีนาไทยแลนด์
วีนาไทยแลนด์
ฟาติมา
วีนาไทยแลนด์
ไทยแลนด์
วีนาไทยแลนด์
ฟาติมา
โอ้ยลุง
ฟาติมา
วีนาไทยแลนด์
ไทยแลนด์
โอ้ สวยมากเลยค่ะ
ฟาติมา
ก็จะอยู่เหมือนกัน เออไทยแลนด์ เบียดกันมากเลย เออ
อีน่า อีน่าชิเล
เออไฟปิดแล้วปิดไฟแล้ว ไทยแลนด์ไทยแลนด์
วีนา
วีนา
ไทย
โอ้ไทยแลนด์โอ้สวยมาก
วีนาสวยมา
วีนาสวยมากโอ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ก วีนาสวยมาก
วีนา ไทยแลนด์ วีนาจึ้งมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะเป็นโอ้ยโอ้ยตายแล้ว วีนาเข้าข้างหลังแล้วอ่ะ วีนาเข้าข้างหลังแล้วทุกคนไทยแลนด์ โอ้ my god
บัว
โอ้ย
บัว บัว guapa Linda, bella, hermosa.
วีนาเข้าข้างหลังแล้วเธอไปโรงแรมเนาะหนูว่าหนูรีบกลับโรงแรมดีกว่า คนว่าไง วีนาจึงวีนาไปแล้วค่ะ ทุกคนหนูรีบกลับโรงแรมดีกว่าไหม เธอวันนี้วีนาจึ้งมากเลยอ่ะ ทุกคนหนูทำตามสัญญาแล้วนะคะ prelim หนูก็ต้องอยู่หน้าสุดได้ไหมล่ะหนูอยู่หน้าสุดจริงๆ ใครที่ donate ให้หนูก็คือไม่ผิดหวังค่ะ หน้าสุดเบียดเข้ามาจนหน้าสุดแถวหนึ่ง เออแล้วจะให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนมีใครอยาก support หนูอีกไหมคะ support หนูได้นะคะ นี่ ทุกคนค่ะ หนูเบียด ลาติน ดงลาตินทุกคนเข้ามาเพื่อที่จะไลฟ์ให้แม่ๆดู แถวหนึ่งเท่านั้น เมื่อวานก็แถวหนึ่งวันนี้ก็แถวหนึ่งอีกเอ้ยไม่ใช่เมื่อวานวันรอบชุดประจำชาติอะ ชุดประจำ ชาติก็แถวหนึ่ง prelim แล้วก็แถวหนึ่งอีกค่ะ
Character. Yes. On the stage, so many people. <laughs> But in the person, so cute, so beautiful. Two of you.